โทษนะครับ นี่เรามาตกแรงเงี้ยวหรือจะพากูมาฆ่าครับเนี่ย โอ้โห ฮะ ยอด พามาตกแรงเงี้ยวหรือพามาฆ่าเนี่ย แม่งป่าทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห พอคุณเอ้ย สุดยอดเลย เฮ้ย ไรเงี้ยวมันมันมีนี่ไหม ไรเงี้ยวมันมีคอกไหม ก็เหมือนปลาช่อนบ้านเราอะนะ โอ้โหเดินมาแม่งเป็นข้าวข้าวหน้าเนื้อเลยกู โอ้โหกินหึงเลย อันนี้ขอโทษนะครับ อันนี้เรามาตกแรงเงี้ยวหรือมาหาเห็ดคะเนี่ย มาหาเหี่ยวใช่ไหมมาหาเห็ดใช่ไหมครับเนี่ย เห็ดเพาะใช่ไหม เฮ้ยที่อีสานเรียกเห็ดเพาะปะ เราเราเราถ้าทางเหนือ เห็ดถอบ
โทษพี่โดนหัวป่ะ
โอ้โหแม่ง หัวเหมือนไรเงี้ยวไงวะ
ตายจริงฮะ
แหมมีเขี่ยด้วย
ล้อแม็กด้วย
โอ้โหมีครบจะเอาอะไรว่างั้น โอ้โหเฮ้ยหมายแม่งสวยว่ะ
เฮ้ยอย่างนี้อย่างเงี้ยย้อนย้อนย้อนเลย
สุดยอดเลย
อย่างเงี้ย
เฮ้ยตรงนี้มีนี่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 ไง นี่ไง แล้วกูจะวัดยังไงเนี่ยถ้าเกิดว่ามันตุบเนี่ย
ปุ๊บกำให้แน่นะอย่าฟู่นะ